ทำไมเหรอ
คนที่เขาพูดถึงคือคุณ เห็นชัดเลยว่าเขาไม่อยากร่วมงาน งั้นฉันต้องคิดดูก่อนว่าเราจะร่วมมือกันได้หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาแค่โกรธที่ผมเอารูปไปโพสต์ในเน็ตก็เลยงอนใส่ผม ผมจัดการเขาได้
คุณไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ คุณพูดถูกแล้ว ยังมีทางเลือกอีกตั้งเยอะแยะ ขึ้นอยู่ที่ว่าฉันชอบหรือเปล่า และคุณทำได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำดีมาก ฉันไม่เอาแดริกก็ได้
โอ้โห
อ๋ออุ๊ยตายอ้าย
เออ เออ
เปียกหมดแล้ว
ผมเอาผ้าให้นะ
ไม่ต้อง ผ้าเช็ดไม่ได้หรอก ต้องถอดออก ไปบ้านคุณได้ไหม
เหรอเขาอยากไอ้นั่นกับเราชัดๆเลย พาเขาไปจริงๆก็แบบนั้นก็
ทำไมเหรอ ต้องคิดก่อน ถ้าต้องคิดก็ไม่เป็นไร โทรหาโชเฟอร์ก็ได้
นี่อย่านะอย่า เออ ไปที่บ้านผมก็ได้ โอ้ โอ้ ดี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  โอ้ โอ้ หน้าร้อนขนาดนี้เราควรให้ความร่วมมือดีไหมช่างเถอะผ่านด่านนี้ได้ก่อนวันข้างหน้ายังไงก็ได้เพื่อธุรกิจตายเป็นตายวะ อันนี้พรุ่งนี้เอาสัญญามาให้ผมเซ็นที่บ้านเลยนะ ผม3คุณ7โอเคนะ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ไม่ได้นะฉันผิดต่อเมียไม่ได้
คุยเตอชิน
ไม่ให้เอลิก้ามาก็จบแล้วโถ่
麻烦很多，你都总会帮。如流泪了，你都会在旁。寒流之中，彼此可守望。